นี่ค่ะเลขเซียนหนองคาย เซียนหนองคายเพิ่นก็เข้า95จับคู่ถูกงวดนี้เด่นก็ถูกเลย เด่นก็ถูก จับคู่ก็ถูกเนาะค่ะ งวดนี้ไปเบิ่งกันค่ะ ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ ฟองละเอียดเนียนนุ่มนะ ถูกใจ Jedank เลย ถูกใจ Jedank เลย ประทับใจเลยค่ะ ทดลองใช้เป็นก้อนแรกนะคะเนาะให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำหลังใส่ล่ะค่ะท่านผู้ชม หน้านุ่ม หน้าบ่มีความแห้งกร้านเลยค่ะนะบ่แห้งรู้สึกตึงแต่ว่าบ่แห้งนะคะ นุ่ม นุ่มประทับใจเลย ใครสนใจก็ทักมานะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรคือขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ Jedank พาโทรเอาหวยเซียนหนองคายเนาะค่ะเนาะงวดก่อนเพิ่นก็เข้าแหมโอ้ยแต่เสียดายเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว Jedank จะให้เบิ่งข้อมูลเก่าเนาะค่ะ ว่าเพิ่นเข้าจังใดฝากเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครสนใจซื้อสบู่ก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ สบู่ Jedank แล้วก็ night cream day cream พร้อมสบู่ท่านผู้ชมก็สิ night cream day cream พร้อมสบู่ Jedank ก็ได้เนาะลดราคาแน่นอนค่ะ ลดราคาถ้าสั่งสบู่ Jedank เนาะ Jedank ใส่แล้วประทับใจเลยค่ะ เอาไปฟังเซียนหนองคายนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ขอเวลาจักหน่อย ขอเวลาหน่อยเดียว
ครับครับได้เลย
ค่ะ ตีตารางไว้แล้ว อันนั้นมันอยู่ในเครื่องนั่น มันก็เลยบ่รู้งวด 16พฤศจิกาเนาะค่ะ
หัว
ในวงกลมมาเลยค่ะเอ้ยในช่องมาเลย
ครับ
ตัวแรก
เฮ็ดดังบ่
จ้ะเฮ็ดไว้แล้ว
ตัวแรกก็เดี๋ยว
ตัวแรกข้างบน ตัวแรกข้างบน
มีจากพัดลมมีจากพัดลมก็เสียงดัง
จ้ะบ่ดังปานใดเดะนี่บ่ดังมื้อนี้
แม่นบ่
จ้ะ
เอาแถวแถวบนก็ห้า
เอาเว้าเรื่องหวยเว้าเรื่องหวยตรงๆเนาะงวดนี้เนาะตรงๆ 95บ่โอ้ในที่สุดก็ทำสำเร็จขึ้นบน
ครับ มัน มันแค่ว่าเขาขีดเส้นใต้บ่ถึงซื่อๆแต่ว่าคันซื้อเบิดก็ถือคือเก่า
แม่น ถือคือเก่าทุกงวด แต่ว่างวดนี้จับคู่ให้ถูก <laughs> กับงวด 90
แค่ตัววิ่งแค่ตัววิ่งนี่เจเห็นบ่น่ะ
แม่นแม่นวิ่งหาวิ่งเก้า
เขาเบิดเลยน่ะบ่เสียใจจักตัวเลยน่ะ
วิ่งหาวิ่งเก้าเนาะ
ครับ
บนล่างคือเก่าบ่มีแยกเนาะเอามาข้างบน
โอ้ขึ้นคือบ่ใครดีแล้วเนาะ
บ่ดีบ่
กระตอดกระเตียดไปเดี๋ยว
อยู่นี่ดีอยู่นี่ฟังชัดค่ะ
เอา
อยู่นี่ฟังชัดเว้ามาเลย
อืม ของผมก็เป็นกระตุกกระติกว่ะ
บ่สงสัยสิคืนอยู่นี่บ่มีไฟดับอีกแล้วเอา
เอา บ่
จ้ะเอา บน
แถวบนก็
ตัวแรก
574
ตัวแรกนะ574ใช่ไหม
ครับช่องบนช่องบน
ช่องบน574จ้ะ แถวที่สองบัดนี้
แถวข้างล่างก็390
390เบยเอาจับคู่เห็นแล้วแต่ลืมเอา
<laughs> มีแต่เรื่องตลอดนั่นแหละ
<laughs> เด่นเด่นเอาเด่นก่อนเนาะเด่น
เอา
เด่น
ตัววิ่งเนาะ
จ้ะเด่นเด่นวิ่งอ่ะเอา
วิ่งก็ 5กับ7
จ้ะ 5กับ7เนาะ ค่ะ
ครับ
จับคู่ค่ะ
จับคู่ 53
53
57 50
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไป53 57แล้วก็50เนาะ
50 ครับ
ค่ะ แถวสอง
แถวสองละ74 79 70
74 79 70
ขีดเส้นใต้74
7 74ค่ะ
ครับ ดูทึ่งๆกับแถวทึ่งกับ57 สองหางครับ
57 อ๋อ งวดว่าหันขีดเส้นใต้ตัวใดบ่ถึกเนาะ
เอา บ่ถือแต่ว่าตัวจับปูตรงๆเลย
จ้ะ ค่ะ95ตรงๆเลยเนาะ เอา
ครับเอาสามตัวสองหาง
สามตัวค่ะ มา
397
397ค่ะ
ขีดเส้นใต้ไว้เลย
ค่ะเอาบ่ได้จับคู่โอ้ จับคู่ 79เด้เนาะ
ขีด มันอาจจะเป็นล่างเป็นบน
อืมเอาตามนั่น
เอาก็จะไปเว้าหลาย
<laughs> กลับอยู่แล้วนี่
เอา
อ่ะ
หางสองหาง
จ้ะ
374
374ค่ะ
เอาบ่ได้จำเป็นต้องไปคือกันเบิดเด้มันอยู่ในอวยอยู่แล้ว
อืม อืม แม่นโดยเฉพาะหกตัว
ฮู้จักบ่ ฮู้จักบ่เจนตัวมันเดินน่ะ
จ้ะ
สังเกตเอาเด้อ
เอาขีดขีดขีดเทิงเทิง ตัวใด
ก็ขีดแล้วบ่แม่นบ่
ขีดห้ากับเจ็ดบ่ ขีดห้ากับเจ็ดบ่แถวนั่น
อัน ตัวนี้75
ตัวเด่นมันแม่นบ่
ครับ 77
บ่แม่นบ่แม่นสามตัวตัวเด่นมันน่ะนะ ไปสองตัวสองตัวตัววิ่งขีดเทิงเทิง
โอ้ตัวเด่นน่ะตัววิ่งนี่บ่
ขีดห้ากับ
เอาห้าครับเอาห้า
ขีดห้า ขีดห้ากับเจ็ดบ่
ก็เอาตัวเดียวเท่านี้สิไปเอาอย่างไหนถ้าว่าจับตัวนี้ก็บ่เสียใจดอก
บ่ หารบ่ โอ้ยเจ๊แดงก็แพงไว้แต่เดี๋ยวนี้ล่ะ53 50นั่นน่ะ ถึงมา
คือสองตัวนี้บ่เสียใจเลยจับตัวใดก็ได้มันสามารถเปลี่ยนได้หมด
นะ59ก็ยังมีเลยเนาะ
ครับเก้เดียวเจ็ดก็ยังบ่เสียใจเลยเอาโลดเจ็ดก็ได้ห้าก็ได้
แม่นเจ็ดมันมาเดินดี73 เอ้าเจ็ด
เพราะว่าผมจับคู่ให้อยู่แล้ว
เอ้าเอ้า73ก็มีที่งวดนี้ก็ได้เนาะ
นี่มันออกมาน้ำกรดนี่วะ
อืม357ก็งามนะ
เนี่ย
เออเจ็ด
เนี่ย ตัวมาแปรมูลตัวนี้ล่ะตัวแลนแสบ
อืม แม่น
ตัว 3นี่ละมั้ง
357 มันสิกลับเป็นหลักร้อยก็ได้ดินี่ 350 353โอ้ย
นี่แหละ คือผมตั้ง ครับคือผมตั้งไว้นี่นะมันจะเป็นแบบนี้
รู้แล้ว รู้แล้ว สิใส่ตัวใดสิเวียนได้นี่ล่ะ
เป็นอย่างนี้
เจ๊แดงทายให้เห็นมันบ่ทายให้เบิ่งนั่น
แมน ครับ
ซื้อตามเบิดชุดตัวเห็นบ่ที่ส่งไปตัวใดก็จับคู่เอาบ่ได้ส่งเขียนไว้ตั้งมื้อแรกเลยที่เอามา ลืมส่งบ่ได้ส่งโอ้ยยังสั่นก็สิได้เพิ่มได้หลาย
ผมว่ามันมากกว่าหมู่มันก็เลยลืมเอานั่นมาถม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 มันก็เลยลืมไปเลย
เขียนไว้แล้วเนาะแต่แม่นบัดมาโง่งี้มาเบิ่งเอ้าคิดว่าเจ้าของถูกเป็นแสนเนี่ยที่แรกถูกเป็นแสนเออ
อืม
ถูกแล้วบ่ต่ำกว่าแสนเพราะว่าได้ซื้อไว้สองเที่ยคิดว่ามาเบิ่งหยังได้ซื้อไว้เที่ยเดียวอัน
อืม
ได้ซื้อไว้เที่ยเดียวแต่ณอยู่สว่างคิดว่าเจ้าของซื้อไว้อยู่นี่แล้ว
หาบางคนก็เจ้าพิมพ์มาเนี่ยก็ว่าบางคนก็ได้ศูนย์บางคนก็ได้ห้า
เออ
ถ้าเจ้าวิ่งอ่ะ
อืม แม่นแม่น
ได้ศูนย์ศูนย์คิดสุดท้ายผมไปลงศูนย์นะ
วิ่ง วิ่ง5กับ7เนาะ
ครับ
อืมเล่นห้า
เอาจิตก็ได้เอาหาก็ได้เคยแล้วแต่
จ้ะ จ้ะ เอาตัวนี้
ผมว่าที่กอดข้อกันมาเนี่ย
ตัวนี้สิพาซื้อ50เลขป้ายทะเบียนรถเดือนจะกาวซื้อไว้เลยกับ53 35เลขทะเบียน435เอ้า435ก็เข้าตัวนี้นะ
อ๋อ ก็เข้าแล้วเนาะก็แล้วแต่
เออเข้าทั้งสามตัวเลย บัดนี้1150เออ เฮาก็เอาตัวอื่นใส่ในนี่เอา
ครับครับ
เออเทียมันถือมาสามตัวเทียมาสองกับ50คือเก่าแม่นบ่ งวดว่าหั่นเนาะโอเคขอบคุณมากๆค่ะที่ให้แนวทาง
ครับ
เดี๋ยวมีค่าขนมให้ดอกเพราะว่า
ครับ
ถือ37อัน22ซ้ำซ้ำซ้ำอีกก็เลยได้ที่จริง59ได้เจ้าเดียวแต่อยู่สว่างลืมซื้อลืมส่งมันก็ได้
อืม นั่นนะ บ่ซื้อมันก็บ่ซื้อก็ลืมจังซี่แหล้ว
แม่นซ้ำ37อีกสองรอบเพราะว่าเลขเดือนจะกาวกับเลขปู่40มื้อไปเอานั่นเพิ่นบอกว่าอันก็เลยว่าปู่ผู้ขาซื้อ38มาดิบัดเที่ย36บ่ออกเที่ยร้อยออก38อีกตัวเก่าว่าซั่นฝันเห็นเฮียนประหัสเก่าก็เลยวาจั่งซี้ อันบัดนี้
เจ้เห็นเบอร์โทรใหม่ผมบ่น่ะ
เบอร์โทรใหม่อยู่ไส
เบอร์นี้สามารถแจกกัน FC ได้แต่ว่าเบอร์ที่เจ้โทรนี่บ่ได้บ่ให้แจก
บ่ อ๋อเขียนมาในอันนั้นแล้วแม่นบ่เขียนมาในนั้นแล้วแม่นบ่
เบอร์ที่ เขียนไปแล้วผมซื้อโทรศัพท์ใหม่
อ๋อเดี๋ยว พร้อมที่แจกเบอร์โทร
ครับ
FC แม่นบ่ อ๋อ
ลงท้าย57พอดีเลย
บ่อ๋อสิแจก FC อยู่บ่เบอร์นี้สิได้เขียนใส่นำ
มันสิ แจกไปเลย
เบอร์ที่ส่งมาใน LINE แม่นบ่
ครับ
โอเค
จำได้บ่เลยที่เอาเลย
โอ้เอาเลยก็ได้เอ้ามา
เอา
ค่ะ
098
098ค่ะ
757
757ค่ะ
5175
5175อย่าฝ่าว่างสายเด้อคันตัดนั่นนี่
ครับ
สิเว้าอันหนึ่งสู่ฟังบัดนี้ปู่เพิ่นเลยว่า38ก็ออกได้นี่มันมีในนี่ในสูตรอีกสูตรหนึ่งเพิ่นว่าเอ้าเดือนสกาวเดือนสกาวมัก37นี่ปู่เพิ่นซื้อ37หลายนี่เลยว่าจั่งซี้37ก็มีได้ เพราะว่าอันเพิ่นก็เอาเลขเพิ่นมาให้เบิ่งมันนี่36 37 38 30 31เนาะบัดนี้ นี่เอาปู่สิลงคลิปสิลงคลิปให้ FC เบิ่งซั่นว่าซั่นบ่ลงหลาเพิ่นว่านั่นมันหลายโตเพิ่นสิด่าว่าซั่นเด้มันถูกแล้วล่ะ36ว่าซั่นเด้บัดนี้เว้าจากเพิ่นแล้วก็เอ้าปู่ผู้วังงามนั่นอันพระอาจารย์ผู้วังงามให้73ตัวเดียวเด้ปู่ก็เลยว่าจั่งซี้มันก็เป็นไปได้เพิ่นว่าเดือนสกาวอาจสิถูกก็ได้เพราะว่ามันมีอยู่ในสูตรปู่เพิ่นว่านี่ลงคลิปเนาะปู่บ่ลงแล้วมันสิหลายโตว่าซั่นเพิ่นว่านั่นน่ะโอ้ยเสียดายแฮงกันแม่นลงคลิปก็ท่านผู้ชมก็สิได้ได้ซื้อ36บ่ได้มาซื้อ37มันล่ะ
ถ้าได้สูตรผมเมื่อกี้นี่มีสามนาทีปั๊บเด่น
แม่นแม่นมันบ่มีสามมันเลยขัดกันงวดก่อนเข้ากันเป๊ะงวดก่อนเข้ากันเป๊ะเด้งวดนี้มันผิดว่าจากท่านอื่นมันบ่มี36หลายเพราะเท่าใดมันมีแค่มาตามกันแม่นบ่เออมันบ่มีสูตรหลายก็เลยว่ามัน
มันมีสองคะแนนผมเลยบ่ลงให้
บ่มักก็ซื้ออยู่เออบ่มักเด้สามอันมักกันมัก47พุ่นเด้
ผมก็ชินผมก็ชินหูชินตาอยู่ดอกมันถึงบอกบ่ได้
เขียนแม่นที่จริงมัก26 16มีเปอร์เซ็นต์นี่16เห็นบ่
ครับ
แม่นบ่ล่ะเออที่จริง
ก็บอกบ่ได้เนาะก็คือว่าล่ะมักไปมักมัน
แม่น
แล้วแต่
บัดนี้ดวงคนมันสิบ่มีพร้อมกัน36มันดังเกิน เขาก็เลยมาใส่37ก็ถือว่าถูกอยู่เดะน่ะ
เลขผมก็ผมว่าสิไปตัดสองตัวอั้นไม่แก่ซื้อก็บ่ได้เนี่ย
อืม
โอ้ยจังนั้นมันอั้นนับคนเนาะ
มีเบอร์บัญชีบ่เอา
มีเบอร์บัญชีครับ
เอาเบอร์บัญชีธนาคารใด
กรุงศรีครับ
กรุงศรีค่ะ
407
407
128
128ค่ะ
6
6
099
9 9ซื้อ
นายสำเนียงลีละบุตร
เออสำเนียงเนาะสำเนียงลี
ครับ
ลี
ลอลิง
ละบุตรค่ะ
ครับลีละบุตร
โอเคไปเที่ย FC เพิ่นถืกนำเที่ยเพิ่นอยากโอนให้เนาะ
ครับครับครับ
โอเค ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้แนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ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 สงสัยยังกับเบอร์โทรนั่นน่ะโทรมาติดต่อได้
สวัสดีค่ะ จ้าจ้าโอเคค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเด่นให้หาเนาะ574 390นี่ถูกค่ะเนาะ แล้วก็เลขวิ่ง 5 กับ 7 จับคู่ 53 57 50 74 79 70 สามตัว 397 374 เนาะค่ะ เบอร์โทรเพิ่น เพิ่นเปิดเบอร์โทร โอ้ย เพิ่นสิบ่ได้ละ สนั่นหวั่นไหวมื้อละ 500 สาย <laughs> ฟันตัวใดตัวเดียว สิโทรไปถาม เตรียมรับโทรศัพท์โลดเจ้า เซียนหนองคายเอ้ย อันเบอร์ธนาคารเพิ่นเนาะนี่ ตามนี้ล่ะ เบอร์ธนาคารเพิ่นค่ะ
โอ้โห
ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆ ไปนำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม เซียนหนองคายเนาะ รวยๆ ค่ะ เอาลืมบอกผู้ใดมาเบิ่งงวดสุดท้าย Jew แดงสิซื้อ 53 กับ 50 435 50 นะคะ 350 นี่ก็ได้ เพราะว่า เสียงดังๆ 3 มันอาจสิย้ายมาเป็นหลักร้อยได้เนาะค่ะเนาะ เอามันก็ยังสองตัวนี่ 350 035 เอา 435 ค่ะท่านผู้ชม ถือไว้ ซื้อไว้ ตรงกับเลขเพิ่นพอดี ป้ายทะเบียนรถ กุญแจรถ 435 ทะเบียนรถใหม่ ป้ายแดง 150 ค่ะ เฮาสิตามไปจนกว่ามันสิออกเนาะค่ะเนาะ รวยๆ ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ